สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรอนุชิต จิตพัฒนกุล มาจากภาควิชาคณิตศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ครับจุดเริ่มต้นเนี่ยต้องย้อนไปนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ คือเรียนคณิตศาสตร์มาตั้งแต่เด็กๆนะคือปริญญาตรีเนี่ยก็ก็เรียนคณิตศาสตร์มา ทีนี้ปัญปัญหาหนึ่งที่ตัวเองอ่ะอยากจะหาคำตอบก็คือว่าเรียนคณิตศาสตร์เนี่ยเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไร นะครับ อันนี้อันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นเลยที่จะพยายามหาคำตอบนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็พยายามทำวิจัยมาเรื่อยๆนะครับจนจนบางกระทั่งปัจจุบันเนี่ยเราเราได้คำตอบแล้วว่าคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับเป็นเป็นพื้นฐานของวิทยาศาสตร์เป็นพื้นฐานของนวัตกรรมทุกอย่างครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของของการมาเป็นนักวิจัยในมจพนะครับ สามข้อที่ผมบอกความเป็นนักวิจัยของผมนะครับก็จะสนุกนะครับเพราะเวลาเราทำวิจัยเนี่ยนะครับอันดับแรกจะต้องสนุกนะครับพอสนุกแล้วเนี่ยจะมีความสุขครับ นะครับเราจะมีความสุขเกี่ยวกับเวลาเราได้ทำวิจัยเราเราเจอเรื่องใหม่ๆตลอดเวลานะครับและอันที่สามเนี่ยคือความท้าทาย นะครับเวลาเราทำวิจัยเนี่ยนะครับมันเหมือนเราทำสิ่งที่เรา จะต้องทำให้สำเร็จให้ได้นะครับพอเราทำสิ่งที่เราสำเร็จได้เนี่ยนะครับทุกอย่างจะตามมาเลยนะครับทั้งสนุกความสุขและท้าทายครับเวลาเราเจอเจอปัญหาที่อุปสรรคมากๆนะครับก็ ในในในส่วนตัวก็จะหยุด จุดแล้วก็นั่งทำสมาธินะครับอยู่อยู่กับตัวเองสักพักนะครับบ่อยบ่อยบ่อยครั้งเนี่ยนะครับที่ที่เราเจอปัญหาลักษณะเนี้ยนะครับเวลาเราฝืนไปต่อเนี่ยนะครับเราจะเราจะไม่พบทางแก้ปัญหานะครับแต่พอพอเราหยุดแล้วก็พอเราตั้งสติได้เนี่ยนะครับนะครับไม่น่าเชื่อนะคำตอบบางบางอย่างเนี่ยมันมันมันมาเองในในช่วงเวลานั้นครับสามคำที่ผมจะมอบให้มจพนะครับก็จะเป็นคำว่าสุดสร้างแล้วก็สรรค์นะครับคำคำแรกเนี่ยสุดนะครับในในความหมายของผมเนี่ยมจพเนี่ยนะครับจะเป็นสุดยอดของทุกด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านงานวิจัยทางด้านการผลิตบัณฑิตนะครับ คำที่สองสร้างเนี่ยนะครับมจพเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยในการสร้างสรรค์นวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆตลอดเวลานะครับและคำที่สามคือคำว่าสรรคำว่าสรรเนี่ยมาจากคำว่าสร้างสรรค์นะครับไอเดียใหม่ๆเนี่ยนะครับจะเกิดมาจากที่มจพนะครับไม่ว่าจะเป็นนักวิจัยและก็นักศึกษาครับ